เมืค่ำเมื่อชงค่ำเมื่อชงค่ำเนาะมื่อไ้ก็เป็นวันที่ชาวเก่าสามหลือสี่สองชาวอีสต์นครับมาทุบมันยันตังขาขงข่าวขันในรายการไทยสยามนะครับเนาะมื่อไ้ก็มีข่าวหลายหลายรองนะครับปุณฑริมาปุนเพข่าวบันพี่น้องเขานะครับข่าวในเมืองใต้เมืองข่มตุ่มมันลนข่าวตังศึกอ่ามันเอาคืนมิ้นลุงเปี้ยนยืชชุ่ยเฉยมายืดตับศึกยั้งเขียนอยู่นะครับเนาะเอาขึ้น อันเขียนอยู่หลดตึกตับสึกมานั่นนะครับน้องว่ามีคนไปพิมพ์กระอือเลยมีจึงหือลหลายหลายในขณะเขาขอดีมาอ่านมีพี่น้องเขาในขณะน้องยวก็มืออันมัน,น,มมมนมีมีความจับเหลี่ยมไว้อยู่ในขณะอันว่ามือพไพ่ใหม่มึงอ่าใหม่ชุ้งมือไต้พไพ่ใหม่มึงมันในขณะน้อมือกูบป,ปอกกันกันหยอกกันมือเหลยวแต่มือไต้ก็ใหม่ชุ้งมือหมันก็พไพ่ใหม่หยอกในขณะน้อ เยสักถูกติดให้ใหม่บ้าเมืองใต้ในขนาดมืเลีวน่ครับยกพอในมื้อเลวเข้าเลยเมืองมตุ้มมันนี่ก็รองกันมันไก่ก็กันหายนี่ก็หาเฮงมาอยู่กูมือกูวันและยกในเมืองใต้ก็มีจุ่มยิบกลางเจ้าคือหนังกันก็ขึ้นยื้อกันใช้เฮ็ดให้นเมืองได้ไปเพลหลายเมียวนี่ขนาอันนี่ก็มีเข้ากผักพี่น้องเขายกพอแทงเข้านึงก็มี มินออนไลน์ไม่เใช่การดีกู้ชูดีวิ่งกะรคิเล็กนะครับกัในคาคัมมาด้วยเข่าดีเนื้อเข่าอันชึกมันนะครับเอาเครื่องมินยืชชุกเสียมือว่าวันที่เช้าเปียดนะครับตามคำกลางคำด้านในก็กลางวันก็งป้ากลางคำกองนี้ยื้หลายกคำนะครับเลยเอาลุงเปลี่ยนยืชชุกเสียมายื้ตับชึกยั้งเขียนอยู่อันอยู่ที่อันนี่จับ อาเลนดินไทยนั่นนี่ครับเนะาะแล้วก็ลองการลู่กันตายทั้งไผ่ายชุดยางตัวไหนแต่อ่ำไรฮับผู้จอมเยอันไรฮู้แต่มีคนเม,มืองเลยมาเจ็บเล่ลู่ไต้สามก่อในฮะเนาะคนเม,มืองไต้สามก่อหมาเจ็บมาเจ็บแปดก่อในฮะเนาะอันไรฮู้แต่ก็จะว่า,าอนันมันดิขึ้นมีมาแทงอันวันนั่นแต่ในข้าวขากรมในฮับผู้เขานะครับ ซึกย่างเลยไปเขาเมืองไทยปนดาเพปังตึกตาเพปังตึกซึ่งมาเอาหุงเปียนยี่สึกใส่ตับซึกย่างเขียนอยู่ที่เรียนเหรีไทยไทยนั่นในข้นเรียนดินยญยางไทยในข้างนมีหมอกสองเหงยงหนึ่งปากเก้าสิบสี่ก็เลยไปเขามาอยู่ในผังเหรียญเหรียไทยนข้างนอกแยวก็ทึกซึกผายเมืองไทยนี่ก็เลยหับห้องส่ลุมลาดไวถึงล่องกวนปายเพคนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันอ่าดีชาวมองใจในขนาดเนาะก็มึนดังมีน้องข้าหันผงห้างอันปิน้นอ่ะก้นเลยไปพีในขนาดเนาะอ่าดีอิลุจ,จักะมาบินหลอนก้นหลวงต้นไหนในขนาดเนาะไปพีอ่าอ้อนกันไปเอาอาชาก์ลวดนี่ค่ะเข้ามาในมืึนดังมุกอ่าในแผ่นดินไทยนั่นี่งค่ะตีมหลอนตีมก้นหลวงตีม กุญแจกุนเกน,นะะี่ฮะเอากันไปย้อนสั่งลายยอ้อนปืนว่าซึกย่างเขียนอยู่นี่ฮะเอาตั้งอ่ครึ่งยิบตั้งตื้อสิเอาแห้งกุนขึ้นหลอดตึกอ่ดตับซึกมันอันอยู่จำตับซึกย่างแรงเขียนอยู่นั่นนะครับเนาะซึกย่างเขียนอยู่นั่นสิอ่ากลางในเจ้านี่ครับมือวันที่ชาวเจ็ดนะะี่ครับเนาะเฮตุเหินมันแน่นปิ้งพอจังเฮตุเหินมินอ๋อไรแน่นปิ้งพอจังสีชองอ่ครึ่งมิน อันยืดเหนือการหายคือมีนซึกงสีบ้าหลอดตื้ดตับซึกย่างเขียนอยู่เฮตุให้ตับของนั่นก็เลยมือหน่องเต้าตำนี่ครับเนาะไปการลองมาดจีบลองดูตายใช่ไหมก่อนมีข่าวเงาออกมานี่ครับเรียกว่าพวกมาสอนเจ๊ยลองการบังคึกจะตั้งหนื่งลนีนี่ในกลางเหายหน้หา,หนหาในการหายเนี่ยอันเชงยาตีเลยใจ้าตัวจุ่มซึกงยิบกองกลางอัน จุ่มเล็กๆในขณะเพราะว่าจหมายถึงว่าต้องใจ่องมีนยืดชึกในต่างกลางหาวาในมันต้องเป็นปังตึ๊กกำผานในขณะคุณด่ามือเลยรมือหนึ่งอันเป็นเอ็นแห้งลงต่อเอ็นแห้งลงยืดกันในขณะเพราะว่าเป็นเนื้อลิ้นแด้หูกกาเตรียมไลลจุ่มยิบกองกลางเจ้าคือในในเมือหุ่นตูมในขณะก้อยกามันนี่มันอากูด่างหกด่างหายสีเลย ว่าเฮ็ดมิ้วปีก็ติเลยใส่ถึงมิ้วนึงจังได๋นี่ครับเนาะเดีก็ขาวขึ้นมาอ่อนกันพี่น้องเข้ามาตวยลองชึกเจ้าคือเฮาะอันอ่ายื้อกันนี่ครับเนาะขยได้ก็มันก็ซิมอนวันเมืองสิขาเห็มตายกุนเมืองอยู่กุมือกุวันนี่ครับเนาะอ่าอยกามือหลวในอันข่าวนอกเมืองเขาออกมาว่าเออแลหันอ่ากุนหยิบกองกลางเจ้าคือในเมืองใต้ว่าดนใต้อ่ายง เขียนอยู่อาเซียนเลยหลายๆเจ้าคืนนี่แค่นอ้ะเขาก็เลยหันว่าเอาอเขาอ่าเลยหันว่าจุ้มยืบกองกลางเจ้าคืนในมือหุ่มจุ้มเลยในเมืองไทยจะไหนเลยอ่าเปลียนใจกันสิต่อต่อสู้อําหันหลีจ้จำซึ่งมันยิ่อ่านออันนี้ก็เลยออกข่าวมาเป็นข่าวล่องลีนี่แคะ่นอ้ะแกกอดีอยู่ภายเพราะมีคนเมืองสิต่อสู้กว่าว่าไหนนี่แค่นอ้ะ อ่าพอเป็นข่าวดีนอกเมืองเขาลาดออกมาแต่ก้อยก็เบิ้นฮู้ถึงว่าในเมืองเฮาขามันเป็นจังนี่ครับเนาะอันในเมืองาคได้มือเลียวในก็อําถาดอําไว้นี่ครับเนาะอันนี้ก็มีของเขาเว็บไซต์ด้วยเฮาได้ตั้งไว้ว่าเออปังตึกในจวิงน้ําตู้ไปย็นไปไว้เลยเฮ็ดให้คุณเมืองไดไปเพช3ปากเลยครับเนาะอันนี้ก็มเอไว้ปอกนะครับอ่าเาเตรียมไว้ว่าอิงเนือเจ้าเคยยิบกองกลางในเมืองใต้หนังกันขึ้นยืกัน เฮาแห้งสีอะไรกุนมึงในไปพี่หมอกสามปากในขนมมือว่านในวันที่เช้าแปดในครับวันที่เช้าแปดหมอกสามโมงจะในตั้งไผ่ไผ่ออกว่านปังหลวงจีวิ่งน้ำตูจีตัวเกล็กมีดนะในในขนมมีจุนนมจ่มยิบกวางเก่าจุ่มซึกเทียนอีนอะไรสี่สี่ตั้งอาเสียแอดบินปังตึกการเฮาแห้งเลยกุนวันปังหลวงอ่อนกันเงื่องเว ในครับหมอกสามปากลงไปพิมในขณะ <S <S นะัยากลือสินั่นกล้าากวนมีแทงดัง้งก้นหมัดเจ็บลองปากตึ๊กจุ้มเจ้าเคยยิบกองกังไตเข้าหนังกันเลยดังจุ้มอุลีปวดหว่วงในขณะนั้นก็ยึดกันตึงยากวนเมืองแทงในขณะนียหมักอหมักลวงตุกแตกนละสใสน้ำหวานเฮือนกวนหวานน้ำจีวิ่งน้ำตู่จากหมักเสื้อตื้อใส่กวนหวาน เลยมาเจ็บจอมก็หนึ่งวันไหนในขันเะรานะี่ก็มือวามือวันที่ชอบเปลี่ยนมัน,นมันเป็นปักตึ๊กอันเดียวกันในขันเราในก็ยังเป็นสองหัวขอขัง,งนะครับ<อ>มือมือไว้วันหมอกสามโมงนะครับขึงนั่นปังตึกสืบเปลี่ยนจีวิ่งน้ำตูในขะันะเราหมากลุงโต๊กแตกเซนเนอร์วันฮือนกุนเฮียนกุนวันในตึ่มมาเจ็บจอมลองปังตึกเจ้าคือนะครับซึ่ง สึกได้เฮาหนังการเสยังดักจุมอุลีเทียนเออีกนอันนีเฮ็ดให้อ่าก้อยกาข้าวอันนกุนกเมืองเพิ่นฮู้จอมนี่ค่ะเนาะเอออันเพิ่นฮู้จอมได้ข้าวลีคุณตาว่าเอออันอันใก้ออกข้าวนอกเมืองนมันสิมีจังุมจุมอาีอดและจุมยางเขียนอยู่จุมหลายๆจุมนี่ค่ะเนาะเอออันหมมือกันสิลงหลายมือสิได้เพิ่นก็เลยฮู้จอมฮู้อ่าจุมมันสิว่าเออ อยู่ภายประมีกุเมืองสีขันสันคัดซึกมันอ่าลองซึ่งอ๋อหันจอมลองพันดีอ่าอันซึ่งมันยึดอาณาประดันะบในขณะอันในเก็ยัก็มีแทงหัวข้อข่าวหนึ่งอันในเป็นหัวข้อข่าวลองอ่าเว็บไซต์ของไต้ลู่เลีวเลยคุณเผาไว้ในขณะซึง่งมันตับไล่ยข่าเอากลองยุกุญมืองในขณะใน,นก็ะมือวันที่ชาเปียดไม่ว่าเหมือนกันในขณะ อากองยุ่ก้นเมืองนะครับก้นเมืองอันอาโหลุดขึงลัดผ่านนาลานโคล้มน้ำเตีงตีวันหมากลังเวียงลายขาดนะครับน้อถูกซึกมันเอากองยื้อนะครับอันนี้ยี้ยี่ข้ามลุดผ่านนาลานก็นาลานนา,า,นนา,านกิกหลานมันก็เงียยื้อนี่ครับน้องมือวันที่ชาเปลี่ยนมว้วนนี่เหมือนกันนะครับายามยามกลางค่ำหมอก เจ็ดมองขึงนะครับนั่นมีกวนเมืองสามก่อ,อฮัวรถขึงสองล้ำลัดผ่านนาลำตับซึกมนันตีโขลํานำเต้งเละถูกซึกมนันเปิดตับตีนั่นเอากลองยื่ยเฉยวนไหนอันนี้เป็นโขลำเมืองใตประจานเลยครับเนาะอันนี้เป็นตับตีลุ่มเจ็ดห้าแปดตับมันนะครับเนาะ ลุงเจ็ดหาเปียลยตับมันมันก็บ่ยันกันแกนกะหือเลยมันมีจิกหลานอย่าขอบคุณเมืองทําหอเอ่อกิผ่านหาตับก้อยเนาะอยก็อยู่คนเมืองใส่ยอนปือว่ามือเหลียวซึกมันในปืนกวนในกําผาเลยมักมันว่าเป็นผู้ก่อการหายนะครับยก็ลองมามีปักปึงจากการเป็นจุ้มซึกอุปึงวันเมืองนี่ครับเนาะอําใจเลยว่า จุ้มชึกหนึ่งจุ้มในมีกองกางตีเคือยตก,กลนเมืองก็ไหลอําไหลกะเพราะเป็นเจ้าหมายมีของลุมพาลาดด้่ยซึกหนึ่งตับตีเลยห่มลุมคนเมืองเลยเกจเขวันเมืองจ่อยแถมคนเมืองอําเจอมีเป็นตับซึ้กยาวมีกองกางสีค็ดให้ก้นเมืองขึ้นข่แหย่งตายจือคือนูเดตุเจ้าเก,ก่าอันอันแนมอําอําใจนี่คนาด อันนี้ก็มือเหลียวในมึงมันก็เฮ็ดให้คนลุมพาดเลยครับผู้ไว้ว่าอ่าจจุมซึกมาในอ่ามือกุปนว่าจุมเจ้าคือยบกอกลายมมตุมว่าเป็นใต้กุใตว่าย่างว่ยว่าข้าคูเจ้าคือว่าเป็นจุมกอกันไห่เมือีว้ําขึ้นเปลี่ยปจุเจ้าซึกมันขึ้นึมาเป็นผู้กอกันไห้ ในเกาะมือเลียวในเฮาคาเลยที่ตามเข่าหลอกหลอกมือหลายๆอันหลายยรีก็มือเลียวอันเป็นเข่าลังอยู่ในมือจึงไทยในเก็นั่งนั่งแบบนั่งงามมึงมันในขณะอันมาตุกอยู่ในเมืองไทยสิอ่ะไรคำโควิดชิบเก่าไว้อําเลยรบอกขึ้นๆนั่นมือเลียวขึ้นนึ่งเข่งลึกเขิงวิธีในขณะนึ่ เป็นห้องเหยียงอ่ะนื้อนึกเขียนวิธีเขาเนาะเมื่อเป็นเมืองไทย,ยข่าวก็ลืมก่อนว่า,านึกปังมุนซื้อในขยนอยหน่ะบนในห้องจช่นไหนเขาเนาะเป็นในเมืองเปินืนเป็นนึงปังมุนซื้อเขีงมุนซื้อไรคืนลัดข้อความว่าให้อ่าให้กวนดังกับผ้าในอาเซียนหรือเม่อเป็นกราฟไทยก็ห้องว่าสาวโลกนะครับสาวโลกก็เป็นก้นลุมผ้านะครับ ในอาเซียนหายใยแถมจุมเฮาในเมืองหมันมันหลาดคำอภาษาอังกฤษตัว่าเจ้าไหนนะครับเนาะอ่าจอยหรือเฮาพ่องขาดนะครับเนาะมือเลี้ยวเข้าขาอยู่ในข้าวยำอ่าตุ๊กข้ากินใจเลยอ่ากุเมืองเลยรับตังอ่าตุ๊กข้าร่วมตายย้อนชุดมันปีกินกุญมึงนะครับเนาะร่กมตายอยู่กูวันสีมันนางก็เลยหลาดกว่าเจ้งในสีอ่าห้องไห้น้ำตาไหลปะนะครับเนาะ ว่าจ่อยอีกนึอ่ามึงเลยก็เลยจ่อยเฮาอีกนึงมันนั่งก็ว่าอาเกาข้ามตักปอกขึ้นฮองืว่าเกาข้ามปอกขึ้นฮนนี่นนก็อํามีลองรอดเพในขาะสุขขานั่งก็ติจังทบเพเฮาเฮียงนะครับเนาะมันนั่งเลยล่ะจังไดน,นคะครับ อในทนี้เขามาแทงะงรัเนาะในก็ปินไผ่ปินปินเขาลองกุนอะ่ายั้งนัเนาะกุนมึงปินฮือหลาลำ้ำนนนนะฮือล่าปินฮือหลากําเนี้ในป็นฮือหลากําหนอันปีอ่เจออันปีขึ้นปี ป,ปีนี่ขึ้นกันมืออันซึกย่างเลยยื้ซึกมันซึกมันขึ้นมาขึ้นมือซึกย่างเขาหุบชิมไรตับอ่อนหนึ่งมันนั่นนะฮะกำในมันเอามือขึ้นมินเอาเครื่องม้นมาตบเต้นขึ้นกวนเมืองยัางเขาไรไปเขาเมืองไทย หมอกสามปากเนี่ยอันนี้เป็นหูคอกออกมา,มาเหม่อเป็นข้อมูลออกมาเหม่อเมื่อไก่ข้าวเลยรัลยลดกว่าเลยข้อมูลมาว่าหมอกสองปากนะครับเนี่ยไปเขา่าในหนีลินจับเมืองไทยนะครับอันนี้ก็ไว้กับขาวกับหูว่าลองกุนนอกเมืองอันตีมาดจอยในอ่าหูว่าติมีจุ่มเหลอเตะเตะตีมาดจอยไรน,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 นะครับ อันนี้ไทยเมืองมนันในยเลป่นหลองหลอลดพีเลยป่นการลองถูกชึกมันขายอยากตายออกูวันในะ,นะอันนี้ขึ้นมีข่าวไทยออกมาแทางในะคนะอันนี้ก็เป็นชื่อข่าวไทยเลยเตรียมไว้อ่าไทยเลยผักดันผู้อุปยกแลงกว่า2,000ันคนกับพม่าในะอันนี้มันก็หมายถึงว่า คนเมืองยังคนอันไปเพชรส,สองเฮงกว่าเนะี่ยเข้ามาในเมืองเมืองไทยเนะี่ยไทยขึ้นใครขึ้นสงครามขึ้นนะครับเนาะอเหมือนจะว่าใครขึ้นหลุดมือขึ้นในแผ่นเมืองมนันอ่ำปันเข้ามาอยู่ในเมืองไทยนะครเนาะอันในก็เป็นั้นดีตัวใจเตะเตะนะครับนาะอัน,น,น,นอใน,ะนะน,นมันมอบอกว่าอ่าโงกกับพมา่าถือปืนไล่ผู้หญิงและเด็กๆด็ามแม่น้ำสารวิน อ่าอันไหนครับะสุขไทยขึ้นไล่กลับนะครับอ๋มหัวมือเหลียวในมึงมันก็ยูมไล่เข้ามาในมึงไทยก็ปืนตอนหับเนี่ยอันนี้ก็เป็นอนิตรจ้าเลยมือเหลียวในมึงมันมึงหุ่มตุูมก็เหมือนหนังเต้าต่ำเนี่ยค่ะอ่าแล้วหมดผัดผัดผีผีเนี่ยก็มีลองอันไหนครับลองคุ้นนี่ลกลางเจอ หรือไปพี่กับหู้หนิครับเนาะมันเป็นนิกลางใจครัยุกป้ายสีเป็นกุลเมืองยังเจ้าคือยังนะครับเนาะเขียนอยู่เจ้าคือยังนะครับแล้วก็มีมีเครื่องมินมันอ่าลงเปลี่ยนมันลงเปลี่ยนพวกพวกนั่นนึงครับลงเปลี่ยนเมืองี้น่นี่ครับเนาะปั่นมาใส่หนูหู้เขาเนี่ยเตรียมมาเตรียมสิเฮ็ดให้ผุนหมกผุนลมเป่าใส่เขาตั้งใจเฮ็ดให้กุ้นี่กลางใจนะครับเนาะเอาเครื่องมินลงเต็มเตีมมาครับเนาะลงเปลี่ยนเมืองนี้น่นลงเตีมเตี่ยมสิมันจะมีผุนหมกผุนลม เป่าคุณอันไผ่จมตังก็นเนี่ยนะครับเนี่ยก็ข้าวได้ขึ้นปูงหางนี่เป็นพี่น้องเขาตัวจอมเ,จเลยครับพี่เจ้าไหนครับลองข้าวอันไหนครเนาะอันข้าวที่มะาลาัดไก่ข้าวาตีลัดไว้เนอ่ามิ้นอ่ามินม้นออนไลน์ไรมาดไมิ้นในนังเครื่องมิ้นมาลงที่ตาคิเล็กเสียมาเฮ็ดการลีกู้โฉตีมุนเจ้าป้าหนึ่งอันเป็นมุนเจ้าจีเชิงหยักในตาคิเล็กป้าหนึ่งนะครเนาะ ก้อยกากวนว่าดีมิโนไ่ดีมินมาลงเหตุการณ์นี้ก็สูดีเว้งจากคี่เรียกนมันเลยสั่งลูกน้องตะปีนะครับเปื่ํามเล่ขึ้นตรวจสอบในว้งจอมหนอห้องแฮมสูงๆหนอเฮือนอเกาจันชิบจันเนขะยิดตังกล่องสสน์เปื่อาน้าขะสน่เปื่์ในขเราบนห้องหลางมมันขึ้นอยู่เนื้อเฮือนสูงๆงช ปปแข่งไปดูลุ้มละล,อง,ลองหลอดพีบันมินออกไหลไม่ะเนารเยยวก่เฮียนเฮ็ดการลีกูสูดตาขิเล็กเฮาว่าติมาจึงละเฮ็ดลองมือเรื่องเยยาดีขึ้นมามาเฮ็ดการลีกูสูในเมืองเจึงวาหนึ่งขึ้นตีเน่ลองํำวุฒนำแทงเทในทีเนะก็พืดสั้หลักตัวเจ้าเก่าในมือนุกเลือดเสงมาเฮ็ดการลีกูสูใน เช็ดจึงหือก็มันปีไลยในขณะย้อนปผัวตุเจ้าเก่าในสั่งขยาเยี่มตายกุเมืองในตั้งหนำตั้งหลายสิม่ให้การดีกู้ส่วนหนึ่งขณาเงายมันปีไลง่ายๆตั้งจูดังจัดมันเหยี่ยวในขณะไว้เช็ดการดีกู้ส่วนนัว่าขึ้นนังเครื่องมินมือมืออ่าฉงใจดีเว้งเกียงตุงในขณะเปลี่ยนเปลียนได้เขตยนอ่าจุ้มอ่าอเสียดกุ้มกำมในขณะอ่าวระจันในขณะเว้งเกียงตุงในเปลี่นจุ้มสุดใจ อาอสียกุ้มกระไหในขณะเดี๋ยวเมื่อล่วงที่เวียงกเกียงตุงเสีโใจทีนั่นเพราะว่ามันมีหลอกสู้ยุงจึงหือในขณะไปกลับทีนนห้หันเข่าออกมาปาะในขณะอันในกับเขา่ขาเข่า,ขาลุงสุดก็อันน่นงนในาขณะเอาคมันมันในก็บเขาก็มีหัวข้อเข่าอ่าตีมาหมอข้า,ขาเลยหางเียนมาหมกขา้านหนึ่งสีตีมา เ่าผักไปนอกเขาในขณะนัะนก็สมมตว่ามีขาแทงในเขาเขาเด็กก็เนาะปืนพียร์ปีนอกเขาอยู่ในขะในวันมือหน้าแจ่เอาข่าวกันข้างนหนึ่งก่อนในขณะต่อไปขึ้นมาผักกันแทงอย่าลืมปืนเพลเรียติดตั้มสำหรับใขรวันตั้งช่องเขาข้าวเขาใต้สยามตั้งพิษปุกลียูทูกในขณะตุ่นดดปันเีแห้กันมาปืนเผาลายจีลายตั้งปืนก็อเขาเข้าข่าก็อเขาหลังหปืปุนเลยถ้าผู้ข่าชันผู้ติดตั้ม tăng quyền lại tăng hậu rồi này này các bạn nà, để chung khảo.